สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยนะคะ ประจำวันอังคารนะคะที่ หนึ่ง เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางห้องรวยนะคะ สูตรของแอดนะคะ เข้าหลายสูตรด้วยกัน แต่แอดจะมาแนะนำสูตรที่สามนะคะ เดี๋ยวแอดจะลงทุนให้ดูก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาดูกันว่ามันทำยังไงนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม อ่ะเดี๋ยวแอดจะแทงให้ดูเพราะว่า เดี๋ยวแอดจะลงทุนให้ดูเพราะว่ามันเหลืออยู่สามนาทีนะคะ ไปที่ห้องรวยนะคะ สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกไม่เหมือนกัน แล้วก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้ารอบต่อรอบนะคะะไปที่ห้องรวยนะคะ ก็ไปที่ แทงแล้วก็จับยี่กีนะคะ รอบที่สี่สิบเก้านะคะ รอบที่สี่สิบเก้าก็กดไปที่รอบที่สี่สิบเก้า ทุนห้าร้อยนะคะ วันนี้ กดเลขเอง สูตรของเราเข้าที่ สองตัวบนรูดหลังนะคะ กดไปที่สองตัวบน รูดหลังนะคะ ระบุเราดูตรงนี้ว่าเรากดถูกไหมสองตัวบนรูดหลังระบุตัวเลข สูตรเราได้ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ ใส่ราคานะคะ เอาตัวละ สามบาทก็แล้วกัน เอาตัวละสี่บาท ตัวละสี่บาทนะคะ ทุนทุนสองร้อยบาทอาจส่ง ยืนยันและรอลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าจะเข้าหรือจะหลุด เดี๋ยวมาดูกันสูตรที่ แอดจะมาแนะนำก็คือสูตรที่สามนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ สูตรที่สามห้องห้องรวยนะคะ เอ่อเข้าตั้งแต่รอบที่สี่สิบสามจนถึงรอบที่สี่สิบแปดนะคะ เข้าแล้วสอง สี่ หกรอบแล้วนะคะ เข้าหกรอบแล้วยี่กีเขาจะเปลี่ยนสูตรทุก แปดรอบเก้ารอบนะคะ ส่วนมากจะเป็นแบบนั้น ถ้าส่วนน้อยก็จะ ส่วนน้อยก็จะเป็น เจ็ดรอบแปดรอบนี้ก็จะเปลี่ยนสูตรแล้วนะคะ ก็คือว่าแอดแนะนำว่าถ้ามันเข้าอยู่ในช่วงเนี้ย เข้าหกรอบเจ็ดรอบเนี้ยเราควรจะลงทุนแค่ครั้งหรือไม่ก็สองครั้งพอนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้านานขนาดไหนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ สูตรที่สามนะคะ แถวนี้นะคะ แถวนี้เป็นรอบของยี่กีหนึ่งวันมีแปดสิบแปดรอบ รอบละห่างกันสิบห้านาทีสามตัวนี้เป็นสามตัวบนสองตัวนี้เป็นสองตัวล่าง แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมา สูตรที่สามจะใช้สามตัวบนหลักร้อยก็คือห้าบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือเก้า ห้าบวกเก้า เท่ากับสิบสี่นะคะ ใครไม่มีคอมพิวเตอร์ก็สามารถจดลงในกระดาษก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครมีคอมก็จะเช็คได้อย่างรวดเร็ว หรืออีกแบบหนึ่งก็คืออใช้โทรศัพท์ของเรานี่แหละ ใช้โปรแกรม Excel ในการคำนวณนะคะ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ และใครสนใจเข้าไลน์กลุ่มนะคะ แอดจะทิ้งลิงก์เข้าไลน์กลุ่มไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถเข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้ นะคะ นับเพิ่มนะคะ ได้สิบสี่แล้ว เอาแค่หลักหน่วยก็คือสี่ นับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวน สี่ แล้วก็ ห้า หก เจ็ด แปด ช่วงแรกเราเช็คสูตรก่อน ให้สูตรเราเข้าสามรอบติดนะคะ เราค่อยลงทุนนะคะ รอบที่สี่สิบสามออกสาม แปด สี่ หก เก้า แปดเข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ สี่เข้าไหมคะ เข้า หกเข้าไหมคะ เข้า เก้าเข้าไหมคะ ไม่เข้า ต่อไปรอบที่สี่สิบสี่นะคะ เอารอบที่สี่สิบสามมาคำนวณ สามตัวบนหลักร้อยก็คือสามบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือเก้า สามบวกเก้าเท่ากับสิบสอง เอาแค่หลักหน่วยก็คือสองนะเพิ่มเป็นสาม สี่ ห้า หก รอบที่สี่สิบสี่ออกหนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์เข้าไหมคะ ไม่เข้า ห้าเข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ ห้าเข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ ศูนย์เข้าไหมคะ ไม่เข้า ต่อไปรอบที่สี่สิบห้า เอารอบที่สี่สิบสี่มาคำนวณนะคะ สามตัวบนหลักร้อยก็คือหนึ่งบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์หรือศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เท่ากับหนึ่งนะ เพิ่มเป็นสอง สาม สี่ ห้า รอบที่สี่สิบห้าออกเจ็ด ห้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า เข้าไหมคะ เข้า สอง เข้าไหมคะ เข้า ห้า เข้าไหมคะ เข้า หนึ่ง เข้าไหมคะ เข้านะคะ สามรอบติดแล้ว ตอนนี้สามรอบติดมีสองหลักนะคะ มีอยู่สองหลัก อ่ะ เพื่อความชัวร์เราอยากได้แค่หลักเดียวเราจะได้ลดต้นทุน รอบที่สี่สิบหก เอารอบที่สี่สิบห้ามาคำนวณนะคะ สามตัวบนหลักร้อยก็คือเจ็ดบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด นับเพิ่มเป็นแปดแล้วก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง รอบที่สี่สิบหกออกหนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า เก้า สองเข้าไหมคะ เข้า ศูนย์เข้าไหมคะ เข้า ห้าเข้าไหมคะ ไม่เข้า เก้าเข้าไหมคะ เข้า ตอนนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเข้าสีแดงติดกันเลยที่สองตัวบนรูดหลัง เราก็ลงทุนที่สองตัวบนรูดหลังได้เลย เพราะว่าสองตัวล่างรูดหน้าหลุดไปแล้ว เมื่อกี้นี้คือหลุดไปแล้วนะ เข้าที่สองตัวบนรูดหลังสีแดงเนี่ยคือเข้า เราก็ลงทุนที่สองตัวบนรูดหลังได้เลย ต่อไปรอบที่สี่สิบเจ็ด เอารอบที่สี่สิบหกมาคำนวณนะคะ อ่า สามตัวบนหลักร้อยก็คือหนึ่งบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือเก้า หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบ เอาแค่หลักหน่วยก็คือศูนย์นะ เพิ่มเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ รอบที่สี่สิบเจ็ดออกหก ห้า ศูนย์ สอง หก ห้าเข้าไหมคะ ไม่เข้า ศูนย์เข้าไหมคะ เข้า ทำสีแดงไว้ สองเข้าไหมคะ เข้า หกเข้าไหมคะ ไม่เข้า อ่า ได้นะคะ เราลงทุนที่สองตัวบนรูดหลัง ต่อไปรอบที่สี่สิบแปด เอารอบที่สี่สิบเจ็ดมาคำนวณนะคะ สามตัวบนหลักหน่วยก็ สามตัวบนหลักร้อยก็คือหกบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือหก หกบวกหกเท่ากับสิบสอง เอาแค่หลักหน่วยก็คือสองนะ เพิ่มเป็นสาม สี่ ห้า หก เราลงทุนที่สองตัวบนรูดหลัง รอบที่สี่สิบแปดออกสอง สาม หก สาม เจ็ดนะคะ เราลงทุนที่สองตัวบนรูดหลังนะคะ หกเข้าไหมคะ เข้านะคะ ตัวอื่นหลักอื่นก็เช็คเหมือนกัน เพราะว่าเผื่อมันเปลี่ยนทิศ หรือว่าบางทีมันก็เข้าสองหลักสามหลักพร้อมกันก็มีนะคะ สามเข้าไหมคะ เข้า สามเข้าเจ็ดเข้าไหมคะ ไม่เข้า เข้า ตอนนี้เข้าที่สองตัวบนรูดหลังแล้ว สอง สี่ หก รอบนะคะ รอบที่สี่สิบเก้า ที่แอดลงทุนให้ดูนะคะ รอบที่สี่สิบเก้า เอารอบที่สี่สิบแปด มาคำนวณนะคะ สามตัวบนหลักร้อยก็คือสองบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือเจ็ด สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าแล้วนับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวน เก้าแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม รอลุ้นนะคะ รอบที่สี่สิบเก้า ถ้าออกที่ผลออกที่สองตัวบนรูดหลัง แล้วมีเลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เราก็จะได้นะคะ แอดลงทุนไปตัวละสี่บาท <coughs> ตัวละสี่บาท นะคะ มารอลุ้นกัน ผลออกหรือยัง มารอลุ้นกันซิ นะคะ รอบที่สี่สิบเก้า ผลออกหรือยัง รอบที่สี่สิบเก้า รอบที่สี่สิบเก้านะคะ รอบที่สี่สิบเก้า รอบที่สี่สิบเก้าออกหนึ่งแปดศูนย์สามห้านะคะ หนึ่งแปดศูนย์สามห้า เนี่ย เห็นไหมคะ เราเข้าศูนย์ตัวนี้ใช่ไหมคะ นี่เห็นไหมคะ ศูนย์ เราได้นะคะ เรามีศูนย์ อ่า นะคะ หนึ่งแปดศูนย์สามห้า เดี๋ยวอาจจะคีย์ให้ดู หนึ่งแปดศูนย์สาม ห้า เห็นไหมคะ นี่เข้าได้นะคะ แอดได้ อ่ะ ดีใจกับแอดด้วย เย้ ได้ตัวละสี่บาทก็กำไรก็สองร้อยบาทนะคะ ได้สองร้อยบาท อ่า เล่น สองสาม รอบก็พอได้ค่าเซเว่นแล้ว อ่า นี่นะคะ เราลงทุนที่สองตัวบนรูด สองตัวบนรูดหลังนะ เราลงทุนเพราะว่ามันเข้าที่สองตัวบนรูดหลัง ศูนย์เข้าไหมคะ เข้า นี่เห็นไหมคะ สีแดงเลย เราได้นะคะ แอดได้ แอดได้ แปดได้ แปดเข้าไหมคะ ไม่เข้า สามเข้าไหมคะ เข้า หลักอื่นก็เช็คเนี่ย เห็นไหมคะ โผล่มาอีกหนึ่งหลักแล้ว ห้าเข้าไหม ไม่เข้า โผล่มาที่สองตัวล่างรูดหน้าเข้ามาแล้วสามรอบ แต่ก่อนหน้านั้นหลุดไปหนึ่งรอบแล้วก็เข้าก่อนหน้านั้นอีกสามรอบเนี่ยนะคะ แถวนี้นะ สองตัวล่างรูดหน้าเข้ามาเยอะเหมือนกัน เข้ามาแล้วหกรอบนะคะ รอบนี้หลุด นะ แต่ว่าสองตัวบนรูดหลังเนี่ยยาวเลย ยังไม่หลุดเลย สอง สี่ หก เจ็ดรอบแล้ว มีโอกาส มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะหลุดเนาะ เพราะว่ามันเจ็ดรอบแล้ว ถ้าจะลงทุนก็ลงทุนตัวไม่มากนะ ตัวละบาทสองบาท ต่อไปรอบที่ห้าสิบนะคะ เอารอบที่สี่สิบเก้ามาคำนวณ สามตัวบนหลักร้อยก็คือหนึ่งบวกสอง ตัวล่างหลักหน่วยก็คือห้า หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกนะคะ หกแล้วก็นับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนหกแล้วก็เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แต่เป็นแอดแอดจะพักแล้วนะ เพราะว่ามันได้แล้ว ได้แล้วแอดจะพัก เพราะว่า เดี๋ยวทุนจะหายกำไรจะหมด เล่นแบบมีสตินะคะ กลัวแบบ กลัวมันจะหมด คือมันจะดูดกลับหมดเลย อ่ะ มาลองดู มาเช็ค refresh ดูนะคะ refresh ดูจะได้เพิ่ม นี่ เห็นไหมคะ เริ่มแรกแอดได้ลงทุน ลงทุนมีเงิน มี มีทุนตั้งต้น ห้าร้อยบาทนะคะ ก็ ก็เพิ่มมาเป็น หกร้อยหกสิบ นะคะ เดี๋ยวมาดูซิ <coughs> มาดูโพยซิ <coughs> ในถูกรางวัลนะคะ เงินเดิมพันสองร้อย ผลแพ้ชนะ สามร้อยหกสิบ ทุน สองร้อย ก็คือกำไร สามร้อยหกสิบ ลบทุน สองร้อย กำไร หนึ่งร้อยหกสิบ บาท นะคะ กำไร หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ